ชัดเจนแล้วบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท อย่าพลาดเช็คด่วน โอนรอบแรก ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะก็เกาะติดนะคะสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลล่าสุดรอบใหม่นี้นะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ก็จะได้รับฟังข่าวดีอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะคะสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลค่ะ โดยข่าวดีล่าสุดนะคะ จะมีการโอนเงินงวดแรกให้คนละ ห้าพัน บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ในส่วนของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินในส่วนตรงนี้นะคะ บางท่านก็ทราบกันไปแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกัน ซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเป็นผู้ถือบัตรคนจนจะมีสิทธิ์รับเงินในส่วนตรงนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบนี้พร้อมๆกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็ห้ามพลาดข่าวสารกันเลยทีเดียวนะคะ คอยติดตามข่าวสารการแจกเงินกันไว้ท่านจะได้ไม่ตกหล่นค่ะ และเพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ ยืนยันชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลล่าสุด เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ได้รับผลกระทบกันมายาวนานเลยทีเดียว และก็เรียกร้องเงินเยียวยามานานพอสมควรนะ ตอนนี้ก็เยียวยาให้แล้วนะคะ หนึ่งเดือนเดือนละ ห้าพัน บาท ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ โดยกำหนดให้ผู้ประกันตนในกิจการดังกล่าวได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อคนสำหรับหลักเกณฑ์นะคะ
ซึ่ง
จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทำงานในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบ เก้า และมาตรา สี่สิบ ต้องได้รับการรองรับจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรองรับ ซึ่งทั้งนี้นะคะผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะคะก็ให้รีบไปสมัครและชำระเงินสมทบให้ทันภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพร้อมให้ทางสมาคมดังกล่าวนะคะรองรับภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในส่วนของการโอนเงินงวดแรกนะคะจะโอนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครไม่ทันรอบแรกก็ให้รอในรอบต่อไปค่ะ
มาถึง
คำถามนะคะก็จะมาตอบคำถามผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสอบถามกันเข้ามาว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในส่วนตรงนี้คนละ ห้าพัน บาทหรือไม่นะคะซึ่งก็เคยอธิบายไปแล้วนะคะสำหรับมาตรการเยียวยานี้นะคะทางรัฐบาลเยียวยากลุ่มอาชีพกลางคืนนั่นเองนะคะนักร้องนักดนตรีหรือเด็กเสิร์ฟนะคะซึ่งถ้าท่านอยู่ในหลักเกณฑ์ดังกล่าวนะคะก็มีสิทธิ์ได้รับเงินแน่นอนคนละ ห้าพัน บาทค่ะและในส่วนของการแจกเงินเยียวยาผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยตรงนั้นนะคะรอในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทางกระทรวงการคลังเตรียมเสนอการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ไว้แล้วนะคะก็รอฟังข่าวดีกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามและมาแจ้งข่าวดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ